Dime ซื้อกองทุนเทรดหุ้นนอกฝากดอกสูง เปิด หนึ่ง ได้ถึง สาม หนึ่ง บัญชีออมทรัพย์ Dime Save ใช้ง่ายจ่ายคล่อง รับดอกเบี้ยสูงสุดถึง สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี สอง เทรดหุ้นสหรัฐ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท เทรดฟรี ไม่มีค่าคอม เดือนละหนึ่งครั้ง ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมโอนเงินแลกเงิน สาม ซื้อกองทุนรวมได้ ยี่สิบเอ็ด แห่ง พร้อมรับเงินค่าขายคืนไวกว่า เปิดบัญชีตอนนี้ ฟรี ไม่มีขั้นต่ำ ไม่ต้องส่งเอกสาร พิเศษ เปิดบัญชีในปีนี้ เทรดหุ้นฟรี ไม่มีค่าคอมทุกไม้ ถึง สามสิบ มิถุนายน หกหก เปิดแล้ว อย่าลืมทำภารกิจ ซื้อหุ้นสหรัฐ หรือกองทุนรวมตามเงื่อนไขบนแอป รับเลย Dime Lucky สูงสุดถึง สองร้อย บาท ได้ปุ๊บ ขูดปั๊บ ลุ้นรับหุ้นสหรัฐในดวงใจ ดาวน์โหลดแอป Dime ได้เลยที่ App Store หรือ Play Store เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรกำหนด จำนวน ยี่สิบเอ็ด บลจจะครบภายในปี สองห้าหกห้า